ประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยแตกต่างกับประเทศละตินอเมริกาโดยทั่วไปปรากฏว่ามีผู้ลี้ภัยจากตะวันตกนะครับสเปนเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลี มาที่อาร์เจนตินามากเหลือเกิน จนทั้งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นประเทศในละตินอเมริกาประเทศเดียวครับที่มีองค์ประกอบของทางตะวันตกเต็มไปหมดเลยเพราะประเทศนี้ถึงมีความเจริญมากจนกระทั่งนะฮะในตอนต้นศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มันเจริญมากอยู่ในอันดับหนึ่งในหนึ่งในสิบของโลกเจริญกว่าอะไรครับประเทศอย่างเช่นอะไรครับในในในแคนาดาออสเตรียอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นตอนนั้นยั่งนั่นมากเพราะว่าประชาชนก็มีความรู้ความสามารถเป็นพวกผิวขาวมันจะไม่เหมือนกับถ้าคุณไปอย่างอาจารย์จะไปพวกเนี้ยหลายแห่งบางแห่งเนี่ยเปรูหรือว่าโบลิเวียเนี่ยคุณจะเห็นหน้าตานะเป็นชนพื้นเมือง นะครับเยอะแยะเลยแต่ในอาร์เจนตินาเนี่ยจะเป็นพวกพูดง่ายเหมือนฝรั่งฮะผิวอะไรต่างออกมาเพราะฉะนั้นอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นประเทศที่เจริญมาก ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอหลังจากที่ เป็นอิสระแล้วนะครับก็ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย จนกระทั่งมาถึงต้นศตวรรษที่ อะไรยี่สิบนะครับตอนนี้ก็เกิดรัฐประหารละ นะครับแล้วก็อะไรครับในช่วงสงครามโลกเนี่ยนะครับก็ปรากฏไปอยู่ฝ่ายอักษะ นะครับนะฮะพูดง่ายอยู่ฝ่ายอักษะก็ฝ่ายอะไรฝ่ายทางด้านของมุสโสลินีอะไรพวกนี้นะครับ พอหลังสงครามโลก จบลงนะครับก็ปรากฏว่าก็ ประเทศเนี่ยนะครับมีการปกครองสลับกันระหว่างเผด็จการ กับประชาธิปไตยเอาละกันอันนี้น่าคิดนะครับแต่ประชาธิปไตยเนี่ยจะมีสองแบบ แบบหนึ่งนะครับเป็นระบบประชาธิปไตยแบบเขาเรียกระบบเสรีนิยม liberal state กับอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า social state ก็คือเป็นระบบสังคมนิยมแต่ไม่ใช่สังคมนิยมทีเดียวมันไม่ใช่เป็น socialist นะเป็น social state ที่เน้นเรื่องอะไรครับ ทางด้านของ social welfare ทางด้านของอะไรครับทางด้านของ การบริการบริหารนะครับในเรื่องของ welfare ก็คือ ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรคือประกันสังคมด้านพวกนี้นะครับเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในอาร์เจนตินาก็คือว่า พอหลังสงครามโลกนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากทหารเข้ามามีบทบาท แต่ปรากฏมีคนคนหนึ่งซึ่งอยู่กับทหารแต่ได้ปลีกตัวออกมาจากทหารชื่อ นายเปรอง นะครับนายเปรองและเขาปลีกตัวมาจากทหารปั๊บเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มที่จะอะไรนะครับ เข้าสู่ระบบเขาเรียกว่า social state แล้ว ก็คือเน้นทางด้านของอะไรครับ ประชานิยมเน้นเรื่องอะไรครับประกันสังคมด้านต่างๆเหล่านี้โดยที่นะครับ เน้นนะนะด้านด้านเกี่ยวข้องกับทางด้านของอะไรครับสวัสดิการพูดง่ายเป็นรัฐสวัสดิการกันแล้วกันนะครับ social state โดยมีภรรยาคนที่สองเขาชื่อเอวาปีรองซึ่งนะคนเปรองนับถือมากแล้วก็ปรากฏในหนังเราเคยได้ยิน Don't Cry for Me Argentina เอวาเปรองเนี่ยนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเขาก็ดำเนินมาตรการ Populism นะครับก็คือ อะไรประชานิยมแต่ว่าเป็นประชานิยมที่เน้นเรื่องของ แรงงาน เขาจะสนับสนุนเขาเรียกว่าสหพันธ์แรงงานอย่างสูง นะครับแล้วก็มีการพูดง่ายมีการ แล้วมีพื้นฐานมาจากการสนับสนุนจากสหพันธ์ทางแรงงาน แต่ว่าในระยะแรกก็บริหารได้ดีในระดับหนึ่งก็มีการดำเนินมาตรการในลักษณะที่มาทางซ้ายเช่นอะไรครับมีการ ยึดกิจการเป็นของรัฐไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถ ถนนหนทาง เรื่องของอะไรครับทางด้านของสาธารณูปโภคพื้นฐานพวกแก๊สพวกไฟฟ้า เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนที่เปรองแต่ที่สำคัญก็คือมีดำเนินมาตรการที่เรียกว่าประชานิยมต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือในระยะแรกก็ลดเด็กนะฮะสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนในระดับหนึ่งแต่พอไปนานๆเข้ามันไม่ไหว นะครับในที่สุดนะครับ ก็อะไรครับประเทศก็มีปัญหาก็เลยเปิดทางให้กับอะไรรัฐประหารกับให้กับทหารเข้ามาในปีหนึ่งเก้าห้าห้า และหลังจากนั้นนะครับทหาร ปกครองไปสักพักหนึ่งนะครับในที่สุดเปรองก็กลับมาใหม่นะครับเปรองกลับมาอีกทีหนึ่งตอนปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามตอนนั้นผมยังอยู่ที่สเปนผมจะรู้แล้วก็กลับมาปีเดียวเขาก็ตาย แต่ว่านโยบายของเปรองหรือว่าแนวคิดของเปรองเนี่ยเขาเรียกเปโรนิสโมเป็นภาษาสเปนนะครับเขาบอกว่าเอาลัสเปรองเอาลัสก็คือนโยบายเปรองเนี่ยมันมีความยืนยาวนะครับมากกว่า ตัวตนของเปรองพูดง่ายจนถึงวันนี้ นะนโยบายของเปรอง ก็ยังมีการใช้อยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าลองคัดดูสิครับแล้วจนถึงวันนี้กี่ปีครับนะครับหก เจ็ดสิบ แปดสิบปีโดยพรรคที่เป็นพรรครัฐบาลนะฮะที่ติดต่อเนื่องกันมาคือพรรคเปรองเขาเรียกเปโรนิสโมเราจะเห็นได้ชัดนะฮะอย่างเอาใกล้ๆแล้วกันเปโรนิสโมเนี่ยเข้ามา ประเทศอาร์เจนตินา ได้กลายมาเป็นประเทศประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์นะครับตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสามเพราะหลังจากนั้นทหารก็ไม่มีบทบาทเลยตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดสามเป็นต้นมานะครับก็ปรากฏว่าตกอยู่ภายใต้การครอบงำของเปโรนิสโมพรรคที่ครอบงำเปโรนิสโมทุกวันนี้ชื่อว่าพรรคภาษาสเปนเขาเรียก Partido Justicialista นะครับ Justicialista ก็คืออะไรครับมาจากเรื่อง justice นะครับยุติธรรมต่างๆเหล่านี้ปรากฏว่าคนที่บริหารได้ดีคนหนึ่งชื่อนายการ์ลอสเมนัมนะครับก็ปกครองอยู่ตั้งสิบกว่าปีนะครับและหลังจากนั้นอาร์เจนตินา ก็เจออะไรครับวิกฤตครั้งสำคัญเลยเขาเรียกว่า The Great Depression ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึง สองพันกับสอง อันนี้ก็เลยทำให้สเถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยย่ำแย่ตลอดเลยในการและพูดง่ายๆเริ่มที่จะขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ มาติดต่อกันเป็นสิบ สิบปีเลยจนกระทั่งนะครับหลังจากนั้นก็ มี ผู้นำอีกคนหนึ่งของเปโรนิสโมชื่อนายบิฮาวเดขึ้นมาบริหารก็ไปได้ดีจนกระทั่งก็มาสู่ยุคปัจจุบันก็คือในปี สองพันสาม นะครับก็มีผู้นำของพรรคเปโรนิสโมที่เขาเรียกคุสติคุสติเซียลิสตาเนี่ยนะครับชื่อนาย เนสโตกิชเน เนสโตกิชเนนะครับขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี และหลังจากนั้นในปี สองพันสาม ถึง สองพันเจ็ด หลังจากนั้นตัวเองไม่สมัครต่อให้ภรรยาเขาชื่อคริสติน่า เฟร์นันเดส กิชเน สมัครได้เป็นประธานาธิบดีสามีก็เป็นหลังจากนั้นภรรยาก็เป็น นะครับพอเป็นมาถึงจุดหนึ่งนะครับก็สร้างปัญหาอย่างเรื่องเรื่อง populism เนี่ยสร้างประเด็นปัญหาเกิดวิกฤตขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมาต่อเนื่องจนกระทั่งในที่สุดทางด้านฝ่ายขวาเนี่ยขึ้นในปี สองศูนย์หนึ่งห้า ชื่อมาริเซียพรรคนี้ชื่อว่านะครับชื่อว่า Together for Change ภาษาสเปนก็ว่า Juntos para el Cambio นะครับก็ปกครองมาจนถึง สองพันสิบเก้า และนับแต่ สองพันสิบเก้า พรรคเปโรนิสโมก็กลับมาใหม่จนถึงทุกวันนี้โดยที่ประธานาธิบดีชื่ออัลเบร์โต เฟร์นันเดส ชื่อเดียวกับและกันรองประธานาธิบดีคุณรู้ว่าใครไหมก็คืออดีตประธานาธิบดีคริสเตียนาเฟร์นันเดสกิชเนตลกไหมครับเป็นประธานาธิบดีตอนนี้สมัครมาเป็นรองประธานาธิบดี
อืม โอ้ครับ
นี่ก่อนไหมครับใช้อัลเบร์โตเฟร์นันเดสนี่นามสกุลแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็เพราะหลังจากนั้นเราก็เห็นได้ชัดว่าวิกฤตของอาร์เจนตินาส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของอะไรครับปัญหาเรื่องของการดำเนินนโยบายที่เขาเรียกว่าการขาดเสถียรภาพทางการคลัง ซึ่งเนื่องจากมาจากการบริหารในเรื่องของ populism นี่เองครับเพราะฉะนั้นพอมาถึงนายเฟร์นันเดสเนี่ยนะครับตั้งแต่ สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับคนก็หวังว่าเฮ้ยมีการบริหารคงจะดีขึ้นในการเปลี่ยนแปลงนะก็ปรากฏว่าเจอปัญหานะครับที่ทำให้เกิดวิกฤตนะครับจนต้องขอความช่วยเหลือ ไอ เอ็ม เอฟ ที่ขอความช่วยเหลือไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นรอบอีกรอบหลังสุดนะครับก็ปรากฏว่าเจอปัญหาคืออะไรครับนะฮะที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของอันที่หนึ่งเลยนะครับ เขานะก็คือเกิดประเด็นปัญหา ในเรื่องของเงินเฟ้ออย่างที่คุณบอก นะครับอย่างนะเงินเฟ้อขณะนี้อย่างที่คุณบอกฮะร้อยสี่คาดว่าปีหน้าเนี่ย ไอ้หลังปีเนี้ยปลายปีอาจจะถึงร้อยสิบกว่า ซึ่งจะเริ่มลงไปได้อย่างน้อยที่สุดใช้ประมาณปีกว่าครับ
อืม
พอเงินเฟ้อสูงขนาดนี้คุณรู้ว่าดอกเบี้ยขึ้นมาเท่าไหร่ ดอกเบี้ยที่เราขึ้นของเราเนี่ยขึ้นมา
อืม
สองสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยดอกเบี้ยนะฮะขึ้นมาที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่สำคัญในการหนึ่งก็คืออะไรครับ ก็มีการเบี้ยวข้อตกลงเพราะฉะนั้นในการเบี้ยวข้อตกลงนี้ก็มาเขาขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะทีนี้พอข้อความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ ปั๊บเนี่ยแหละครับหนึ่งในข้อกำหนดก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ มีการกำหนดเรื่องของอะไรกันการดำเนินมาตรการที่เกี่ยวข้องกับเงินสำรอง นะครับเงินสำรองนะครับแต่ปรากฏว่าเขาก็เบี้ยวไอ้เขาไอ้นี่เขาชำนาญมากไม่เหมือนกับเราตอนหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดอะนะครับที่ขอความช่วยเหลือเราก็โหยเหมือนเด็กนะครับอ่อนเป็นเด็กอะไรก็ เชื่อฟังง่ายมากเลย ไอ เอ็ม เอฟ ว่าอะไรก็เอาทำตามไอ้นี่มันสู้กับ ไอ เอ็ม เอฟ เขาบอกเฮ้ยคุณมาบังคับผมอย่างนี้ผมก็ไม่ยอมเพราะ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ต้องยอมอ่ะในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นในกรณีก็มีการเบี้ยวข้อตกลงของ ไอ เอ็ม เอฟ อันนี้นะครับแต่อย่างในข้อ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ยังให้ความช่วยเหลือตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า ในการบริหารของเขาเนี่ยครับ ขนาดสิ่งที่เขาทำอยู่ในขณะนี้ก็คืออะไรครับ เรื่องหนึ่งที่เขาทำอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะเรียกว่าประหลาดมาก อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมีมีลักษณะแตกต่างกันดังนี้ครับ อัตราแลกเปลี่ยนอันแรกจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนหน่อย จะใช้กับ ซอยบีนไอ้ถั่วก็เลยถั่วเขียวใช่ไหมนะครับเพราะว่า
ถั่วถั่วเหลืองไหมครับ
ถั่วเหลืองครับโทษนะฮะถั่วเหลือง ปรากฏว่าอาร์เจนตินาเนี่ย ส่งออกถั่วเหลืองไปสู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรายได้สำคัญเขาเขาเลยจำเป็นต้องไงครับ ต้องที่จะให้ราคาถั่วเหลืองเนี่ยราคาถูก เพราะฉะนั้นก็มีอัตราแลกเปลี่ยนแต่อัตราที่ ต่ำกว่าเพื่อน เพื่อที่จะเอาเงินเหล่านี้มาทำตามข้อตกลงของ
อ๋อ
ไอ เอ็ม เอฟ คือมาเก็บเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ อันนี้ที่หนึ่งครับ อัตราแลกเปลี่ยนตัวที่สองก็เป็นอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษต่ำเหมือนกัน นะครับไม่สู่ภาวะปกติไม่ได้เป็นไปตามทางการเอามาใช้กับเรื่องอะไรครับเรื่องของท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวมากขึ้นอันนี้ก็อยู่ในลักษณะที่ต่ำครับนะครับแต่ต่ำยังแต่ยังสูงกว่าทางด้านของซอยบีนถั่วเหลืองกับอีกอันหนึ่งก็คืออัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นไปทำการเพราะฉะนั้นเขาจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนสามแบบด้วยกันครับนะครับส่วนหนึ่งก็คือต้องการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องที่จะพยายามที่จะให้มีเงินสำรองระหว่างประเทศให้มันเยอะ